สวัสดีครับ วันนี้เราจะพบกับสำนักข่าวเคโรนิวครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นสุดฮอตในตอนนี้ครับ ซึ่งจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจาก อาเซียนนะครับ อาเซียนจะประกอบด้วย 10 ประเทศ ซึ่งก็คือ 1. ลาว 2. เวียดนาม 3. เมียนมา 4. ไทย 5. กัมพูชา 6. มาเลเซีย 7. สิงคโปร์ และ 8. อินโดนีเซีย 9. บรูไน และ 10 ก็คือฟิลิปปินส์ครับ เอาละครับ องค์ประกอบของอาเซียนนะครับ จะประกอบด้วย 3 เสาหลักก็คือ 1. เศรษฐกิจนะครับ 2. สังคมครับ 3. คือวัฒนธรรมครับ เอาละครับ แล้วเราก็อย่างที่รู้กันนะครับ ในเมื่อมีการร่วมมือกัน ย่อมมีความเห็นที่แตกต่างกันของการร่วมมือนี้ ซึ่งความเห็นนั้นเราจะไปสัมภาษณ์กันครับ เหยื่อในครั้งนี้ก็คือ โรงเรียนนวมินทราชินูทิศเบญจมราชาลัย ผมและเหยี่ยวข่าวจะไปสัมภาษณ์กันเดี๋ยวนี้นะครับ
เอาละครับ เรามาถึงหากลุ่มตัวอย่างแล้วครับ อ้าวเราเจออยู่แล้วครับน้องครับ มีความเห็นยังไงเกี่ยวกับการเปิดสมาคมอาเซียนเร็วๆนี้ครับ
ก็รู้สึกดีที่เราได้อยู่ในสมาคมอาเซียนที่เราได้เปิดการตลาดกับเพื่อนบ้านนะครับ
แล้วน้องๆคิดว่าจะปรับตัวไงดีครับ
แล้วน้อง
เราควรจะต้อนรับเพื่อนบ้านของเรา แล้วฝึกพูดภาษาเขาเรื่อยๆเพื่อเป็นพันธมิตรกันแล้วกัน
อ๋อครับ
วันนี้เราก็ได้ความเห็นแล้วนะครับ จากไปดูกลุ่มตัวอย่างต่อไปครับ
สวัสดีค่ะ เราก็มาถึงความคิดเห็นของนักเรียนรายต่อไปแล้วนะคะ คุณเพื่อนมีความคิดเห็นยังไงกับการเปิดอาเซียนบ้างคะ
เออมีความคิดเห็นว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ ที่มีการเปิดอาเซียนนะคะเพราะว่าเราจะได้เปิดโลกใหม่ที่มันกว้างขวางกว่าเดิม แล้วก็ได้รู้เรียนรู้วัฒนธรรม แล้วก็ได้เรียนรู้ชาติเชื้อชาติศาสนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อแล้วมีการเตรียมตัวยังไงบ้างคะกับการที่จะเปิดอาเซียนครั้งนี้
ก็ต้องไปเรียนรู้ภาษาต่างๆอะค่ะ ภาษาของอาเซียนนะคะ
แล้วอยากไปเที่ยวประเทศไหนเป็นพิเศษบ้างไหมคะ
ไปเที่ยวประเทศสิงคโปร์ค่ะ
อ๋อขอบคุณมากค่ะ
แล้วเราก็เจออีกกลุ่มพิเศษอีกคนหนึ่งนะครับ ก็ขอเข้าคำถามเลยนะครับ คุณคิดไงเกี่ยวกับอาเซียนครับ
ก็ดีนะคะ เป็นการเปิดเศรษฐกิจทำให้เราได้ร่วมมือกันทางเศรษฐกิจ จะได้มีโอกาสไปต่อรองกับทางยุโรปทำให้เรามีราคาสินค้าที่สูงขึ้น แล้วก็มีภาษาที่แข็งแรงขึ้น เพราะว่าประเทศไทยอ่ะภาษาอังกฤษไม่ค่อยแข็งแรง แล้วก็เรื่องที่หนักใจที่สุดในการเปิดอาเซียนก็คือเรื่องภาษา เพราะว่าเราไม่ได้เป็นเมืองขึ้นของเขาก็จริง แต่ว่าภาษาเราก็ไม่ค่อยได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วมีความปรับตัวยังไงบ้างครับ
อ๋อ ก็ต้องเรียนเกี่ยวกับภาษาแล้วก็เรียนรู้เรื่อง วัฒนธรรมประเพณีของเขาแล้วก็ภาษาเขาเพื่อจะได้สื่อสารมากขึ้นค่ะ
ขอบคุณมากครับ เอาละครับนี่ความเห็นหนึ่งนะครับสวัสดีครับแล้วเราก็เจอกับอีกกลุ่มตัวอย่างนะครับกลุ่มนี้ดูจะมีความพิเศษหน่อยนะครับตรงที่ต้องการจะสูงนะครับ
สวัสดีค่ะ
มาสัมภาษณ์เข้าเรื่องดีกว่าครับคือว่าคุณคิดยังไงเกี่ยวกับอาเซียนครับ
ก็คิดว่าประเทศการเปิดอาเซียนเนี่ยประเทศไทยก็จะเสียเปรียบเรื่องภาษามาก เพราะว่าประเทศบ้านเราเนี่ยไม่เก่งภาษาอังกฤษเหมือนประเทศอื่นเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วคุณจะทำตัวยังไงครับเวลาพอเปิดอาเซียนนะครับ
ก็เรียนภาษาอังกฤษเพิ่มให้ทันกับประเทศอื่นเขาอะค่ะ
อ๋อครับขอบคุณครับ
แล้วเราก็ได้อีกหนึ่งความเห็นนะครับขอบคุณครับเอาละครับตอนนี้เราเจอเหยื่อกลุ่มต่อไปแล้วครับ น้องๆคิดยังไงเกี่ยวกับอาเซียนครับ
รู้สึกไม่รู้ครับ
ขอความเห็นที่เป็น เชิง
รู้สึกว่าประเทศจะเจริญขึ้น แค่นั้นแหละพี่
เพราะความร่วมมือใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วน้องจะทำตัวไงครับเมื่อเวลาพอเปิดอาเซียน
ก็หัดพูดภาษาอังกฤษครับ แล้วก็ ให้ประเทศชาติให้เจริญขึ้นครับ เป็นอนาคตของชาติครับ
อ๋อครับ
แล้วเราก็ได้อีกความเห็นหนึ่งนะครับ สวัสดีครับผมเหยี่ยวข่าวเคโรนิววันนี้จะไปสัมภาษณ์เกี่ยวกับความเห็นของอาเซียนครับ
แล้วน้องๆจะคิดไงเดี๋ยวเราตามมาดูกันเลยนะครับ เราก็มาถึงเหยื่อรายสุดท้ายแล้วครับน้องๆคิดยังไงกับการเปิดอาเซียนนะครับ
ก็ ดีใจ
แล้วอะไรครับ
ดีใจที่มีอาเซียนเพราะว่าเราจะได้พูดภาษาอังกฤษเป็น
อ๋อขอบคุณครับแล้วน้องคิดยังไงครับ
เฉยๆค่ะ
เฉยๆครับไม่มีอย่างอื่นแล้วครับ
ไม่มีค่ะ
อ๋อขอบคุณครับเราก็รู้แล้วครับว่าน้องคิดยังไงกับการเปิดอาเซียนครั้งนี้ครับขอบคุณครับ
ค่ะต่อมาแล้วก็จะไปสัมภาษณ์คุณครูท่านอื่นต่อกันนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
น้องครูคิดว่า ข้อเสียของอาเซียนเนี่ยมันมีบ้างไหมคะ
ข้อเสียเป็นเรื่องอนาคตที่เรายังคาดการณ์ไม่ได้ แต่ข้อเสียด้านนึงคือหนึ่งเรามี แนวทางที่จะ รองรับในการ เช่น การควบคุมโรคใช่ไหม อย่างเช่นประเทศไทยเนี่ยเราควบคุมโรคดีอยู่แล้วแต่ถ้าเพื่อนบ้านเรามี เชื้อโรคที่ เป็นเชื้อโรคที่มันหายจากประเทศไทยแล้วมันเข้ามาอย่างเงี้ย เราจะมีวิธีการยังไง ป้องกันหรือสกรีนยังไง
อืม ถ้าอย่างนั้นก็ขอขอบคุณคุณครูมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
อื่น แต่ภาษาหลักที่ต้องเรียนรู้ให้มากที่สุดคือภาษาที่เป็น international คือภาษาอังกฤษคุณต้องแม่น อย่างน้อย อาจจะมีภาษาที่สาม จะเป็นภาษาจีนหรือภาษาญี่ปุ่นอะไรเงี้ย พัฒนาความรู้ทางด้านภาษาขึ้นมา
แล้ว ถ้าอาเซียนเปิดอ่ะคุณครูคิดว่าคุณครูอยากจะไปอยู่ประเทศไหนไหมคะหรือว่าครูจะอยู่ที่ไทยเหมือนเดิมคะแล้วทำไมอะคะ
ก็ น่าอยู่ที่ไทยว่าประเทศไทยเป็น center เป็นศูนย์กลางของอาเซียนอยู่แล้ว เพราะทุกประเทศก็ต้องเข้ามาหาเรา
แล้วคุณครูคิดว่าถ้าเกิดว่าเปิดมาแล้วเนี่ย ประเทศไทยของเราเนี่ยเด็กไทยเขายังต้องพัฒนาอะไรบ้างอะคะแบบว่า แบบ พวกต่างจังหวัดอย่างเงี้ยค่ะที่เขาขาดแคลนโอกาสอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเขาเปิดอาเซียนมาแล้วเนี่ย อาจจะลำบากควรจะช่วยเหลือเขายังไงอะคะ
อย่างเด็กต่างจังหวัดปัจจุบันคือเราพยายามพัฒนาโครงข่ายอย่างเช่นโครงข่าย สื่อสารอย่างเช่นโครงข่ายอินเทอร์เน็ตโครงข่าย ทางด้านการคมนาคมขนส่งถ้ามันพร้อมปุ๊บ ความรู้แล้วก็ ข้อมูลด้านต่างๆสามารถเข้าสู่เด็กเยาวชนได้อยู่แล้ว
แล้วครูคิดว่า ข้อเสียของอาเซียนเนี่ยมันมีบ้างไหมคะ
ง่ายว่าก็ต้องก้าวตาม
ข้อเสียในเรื่องอนาคตที่
ไปตามสมัยหรือว่าไปตาม วัฒนธรรมใหม่ๆหรือว่าเทคโนโลยีใหม่ๆก็พยายามปรับตัวให้ทันนะครับให้เป็นปัจจุบันอยู่เสมอแค่นั้นเอง
ค่ะ ต้องขอบคุณคุณครูมากนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราไปดูคุณครูท่านต่อไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราสองคนจะมาสอบถามความคิดเห็นของคุณครูกันค่ะ เดี๋ยวเราตามไปกันเลยค่ะ คุณครูคะสวัสดีค่ะ ค่ะ เขา
คุณครูคิดยังไงกับที่อาเซียนจะเปิดคะ
ก็เป็นสิ่งที่ดีที่ทำให้ประเทศได้ พัฒนาตนเองให้กลายเป็นสากลเหมือนกับ พวก ทางแถบยุโรปนะครับ ก็จะทำให้ เรามีการค้าการติดต่อที่ดีขึ้น ก็เป็นประโยชน์หนึ่งนะครับที่ทำให้คนในแต่ละประเทศในอาเซียนจะต้องพัฒนาตนเองให้กลายเป็นวัฒนธรรมร่วมกันครับ
ค่ะ แล้วคุณครูคิดว่าเมื่อเปิดอาเซียนมาเนี่ยคุณครูจะมีการปฏิบัติตนยังไงคะเปลี่ยนแปลงอะไรไหมคะ
ก็ต้อง ดูแนวทางหรือ โครงสร้างหลักของทางประเทศนะครับที่ ว่าจะมีให้ปรับเปลี่ยนหรือปรับปรุงอะไรเราก็ ดำเนินการตามนั้นนะครับก็คือทั้งการศึกษาหรือว่าทั้งเศรษฐกิจสังคมเราก็
ประเทศไทยคะ
ก็น่าจะอยู่ที่นี่น่าจะ
ต้อง
รูปแบบชีวิตมันจะปกติสุขมากกว่าไม่ต้องไปปรับตัวมากแต่ถ้าได้ลองไป สักพักหนึ่งก็น่าจะเป็นโอกาสที่ดี
งั้นก็ขอบคุณคุณครูค่ะมากค่ะขอบคุณค่ะต่อมาเราจะมาสัมภาษณ์ความคิดเห็นของครูวีรวุฒิกันบ้างนะคะตามมาเลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณครูคะอยากจะถามความคิดเห็นเกี่ยวกับอาเซียนนะคะว่า คุณครูคิดว่าอาเซียนที่จะเปิดเนี่ย มัน เป็นยังไงบ้างคะความคิดเห็นของส่วนตัวของคุณครู
เออเปิดอาเซียนมันเหมือนกับเปิดบ้านอะ นึกออกว่าก็คือ ทำให้ โอกาส อะไรมันเยอะ มากขึ้นนะครับ
แล้วครูจะปรับตัวยังไงบ้างอะคะถ้าเกิดว่าเปิดขึ้นมาแล้ว
อืมก็ ไม่ได้ปรับตัวยังไงเลยก็คงใช้ชีวิตปกติเพราะว่างานที่เราทำอยู่ส่วนใหญ่ก็มันเฉพาะทาง แต่ถ้าเกิด เปิดแล้วจะมีการร่วมมือระหว่างทางด้านการศึกษาอะไรเงี้ยอาจต้องปรับตัวเรื่องภาษาอย่างเดียวที่เราควรจะมี พอภาษามันก็ต้องเรียนรู้หลายอย่างกันวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมสังคมอะไรเงี้ยวิธีการคิด เพื่อใช้โอกาสให้เกิดประโยชน์ แล้วก็ให้ประเทศได้พัฒนา
แล้วครูคิดว่าอาเซียนถ้าเปิดมาแล้วเนี่ยครูอยากจะแบบไปสอนที่ประเทศอื่นอย่างนี้บ้างไหมคะหรือว่าอยากสอนที่ประเทศไทยคะ
ก็น่าจะอยู่ที่นี่น่าจะ รูปแบบชีวิตมันจะ ปกติสุขมากกว่าไม่ต้องไปปรับตัวมากแต่ถ้าได้ลองไป
เราจะมาสัมภาษณ์อาจารย์ท่านต่อไปกันนะคะ
สัก
ไปดูกันเลยค่ะ คุณครูขวัญชัยมี ความคิดเห็นยังไงกับการเปิดอาเซียนครั้งนี้คะ
คือสำหรับตัวของข้าพเจ้านั้นก็ไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่นะ เพราะว่าในหนึ่งการพัฒนาในกลุ่มอาเซียนมี ความไม่เท่าเทียมกันอยู่ค่อนข้างมาก ที่พัฒนาสุดกู่ก็คือมาเลเซียเอ้ยสิงคโปร์ <laughs> ที่พัฒนาลงมาก็มีมาเลเซีย อินโดนีเซียแล้วก็ไทย นะส่วนนอกนั้นยังอยู่ในขั้นที่ยากระดับพัฒนาของประเทศยังด้อยอยู่มาก เพราะฉะนั้นปัญหานี้มันจะเกิดขึ้นอย่างมหาศาล ในเรื่องของความเท่าเทียมกันในด้านของเศรษฐกิจเรื่องของ การลงทุนนะในหลายๆเรื่องคิดว่า คงจะยังไม่ประสบความสำเร็จ มากเท่าที่ควรเหมือนที่หวังไว้นะ ต้องทำใจไว้ด้วยนะครับ
แล้วถ้าเกิดว่าเปิดแล้วเนี่ย คุณครูจะมีการปรับตัวยังไงบ้างอะคะถ้าเกิดว่าเปิดอาเซียนขึ้นมาในเร็วๆนี้อะค่ะ
ตัวสงสัยต้องเรียนภาษาพม่าแหละครับ ภาษาเรียนภาษาอาเซียนภาษาพม่าภาษามาลายูภาษายาม ฟิลิปปิโนตากาล็อกอะไรพวกนี้ต้องเรียนภาษาอาเซียนไปด้วยนะเผื่อจะได้แฟนเป็นคนอาเซียนบ้างนะ
โอเคค่ะแล้วก็ขอขอบคุณคุณครูขวัญชัยด้วยค่ะ
สำหรับอาจารย์ท่านต่อมาที่เราจะมาถามความคิดเห็นนะคะให้คุณครูชัดชัยนะคะตามเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครูฉัตรชัยคุณครูมีความคิดเห็นยังไงกับการเปิดอาเซียนคะ
ความคิดเห็นว่า ประเทศไทยยังไม่น่าจะพร้อมสักเท่าไหร่ กับการเปิดอาเซียน แล้วอะไรต่อ
ก็อยากจะถามว่าแล้วคุณครูจะมีการปรับตัวยังไงคะถ้าเกิดว่า อาเซียนเปิดขึ้นมาแล้วนะคะ
ปรับตัวยังไงเหรอ ปรับตัวยังไงก็อย่างน้อยโรงเรียนก็ต้อง สอนครูให้พูดภาษาอังกฤษใช่ไหมเพราะเผื่อจะมีลาวเขมรอะไรมาพวกนี้มาเรียน อาจจะมีภาษาเขมรอาจจะมีภาษาลาว <laughs> อ่ะแล้วอะไรต่อ
ก็มีเท่านี้แหละค่ะขอบคุณค่ะ
เอาแค่เนี้ย ยังพูดไม่หมดเลย
แล้วก็จะมาสัมภาษณ์คุณครูสายชนเกี่ยวกับความคิดเห็นของการที่จะเปิดอาเซียนนะคะตามมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะก็ จะมาสอบถามคุณครูนะคะว่า ถ้าเกิดว่า อาเซียนจะเปิดแล้วเนี่ยคุณครูคิดว่า มันเป็นยังไงบ้างคะแบบความคิดเห็นของมันเกี่ยวกับอาเซียนนะคะที่คุณครูมีต่ออาเซียน
มันก็ดี ต่อประเทศไทยเพราะว่าเศรษฐกิจเราจะได้พัฒนายิ่งขึ้น
แล้วคุณครูคิดว่าคุณครูจะมีการปรับตัวยังไงบ้างอะคะถ้าเกิดว่าอาเซียนเปิดขึ้นมาแล้วเนี่ย
ครูก็เรียนภาษาต่างประเทศโดยเฉพาะภาษาอังกฤษหรือภาษาอาเซียนภาษาเวียดนามภาษาจีนเพื่อใช้สอนภาษาไทยให้เขา ได้เรียนรู้
อืม โอเคค่ะแล้วถ้าเกิดว่าเปิดขึ้นมาแล้วคุณครูคิดว่าครูอยากจะไปอยู่ต่างประเทศหรือว่าครูอยากจะมาอยู่ที่ประเทศไทยเหมือนเดิมอะคะ
ครูก็ไปเที่ยว แต่ก็อยู่ประเทศไทยเหมือนเดิม รักประเทศไทย
โอเคค่ะขอบคุณค่ะแล้วก็จะมาสอบถามความคิดเห็นของคุณครูนะคะอยู่กับอาเซียน ตามชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณครูคะอยากจะถามสอบถามคุณครูว่าคุณครูคิดว่าการที่จะเปิดอาเซียนในเร็วๆนี้ค่ะคุณครูมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้คะ
ก็ การที่เราเปิดประชาคมอาเซียนนั้นมันเกี่ยวกับเป็นการรับวัฒนธรรมของประเทศต่างๆที่จะเข้ามาสู่ในประเทศเรานะคะครูก็รู้สึกดีนะเพราะว่าเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับประเพณีแล้วก็วัฒนธรรมของประเทศต่างๆ อืม
แล้วคุณครูคิดว่าถ้าอาเซียนเปิดขึ้นมาแล้วเนี่ยคุณครูจะมีการเตรียมตัวยังไงบ้างอะคะ
อ๋อก็ต้องไปศึกษาเกี่ยวกับวัฒนธรรมประเพณีแล้วก็ในเรื่องของภาษา เพื่อจะเตรียมความพร้อมรับมือกับประเทศต่างๆที่จะเข้ามาไม่ว่าจะเป็น งานหรือว่าการเรียนอะไรพวกเนี้ยค่ะ
ค่ะแล้วก็ขอขอบคุณความเห็นจากคุณครูนะคะขอบคุณค่ะ
ทางด้านเศรษฐกิจของอาเซียนนะครับ เราจะมากล่าวถึง AFTA หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ อาเซียน Free Trade Area นะครับ ส่วนวัตถุประสงค์การก่อตั้งของ AFTA ก็คือ 1. เพิ่มปริมาณการค้าภายในภูมิภาคนะครับ 2. สร้างแรงดึงดูดให้ภูมิภาคมีการลงทุนกันมากขึ้นนะครับ 3. ทำให้ภูมิภาคนี้เป็นฐานการผลิต ที่มีความสามารถในการแข่งขันระดับประเทศได้นะครับ ผลจากการก่อตั้ง AFTA นะครับ ก็คือ 1. ทำให้การนำเข้าวัตถุดิบ มี การถูกลงนะครับ 2. ทำให้ตลาดการค้าใหญ่ขึ้นนะครับ การที่ตลาดการค้าใหญ่ขึ้นส่งผลทำให้ ภูมิภาคนี้มีอำนาจในการต่อรองทางการค้ามากขึ้นนะครับ 3. ลดขวากหนามด้านกำแพงภาษีนะครับ
เท่านี้เหรอ